พลังงานไพ่เป็นพลังงานมวลรวม ตรงเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเลิศมากแล้ว หากตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโคตรเลิศหรือไม่ตรงเลยเลย อาจจะเป็นเพราะการตั้งจิตก็ได้ การตั้งจิตที่ดีก็คือการชอบไพ่ใบแรกที่เห็นแล้วชอบให้เลือกใบนั้นเลย การที่ใช้จิตที่สองที่สามคือจิตที่เกิดการใช้เหตุผลแล้ว อันนั้นไม่ได้มาจากจิตใต้สำนึก มาจากจิตสำนึก ดิฉันเป็นนักจิตบำบัดจึงเข้าใจเรื่องนี้ดี และสามารถปรึกษาในเรื่องของจิตบำบัดเรื่องความรักต่างๆได้ รวมถึงการเปิดไพ่ สำหรับไพ่ สิบแปด บวกดิฉันคิดจะทำคลิปเรื่องนี้อยู่เนืองๆ หากใครสนใจส่งหัวข้อหรือคอมเมนต์เกินห้าคอมเมนต์ติดต่อขอรับน้ำมันโยนีที่เลื่องลือของหมอดูวิกกี้ได้จะส่งไปให้ทดลองใช้ที่บ้านฟรีจ้า ขอบคุณที่ฟังจนจบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเราหมอดูวิกกี้นะคะหมอดูดวงและนักสะกดจิตนะคะนักจิตบำบัดที่เรียนตรงจบตรงมาจากประเทศอินเดียนะคะคู่รักปันใจนะคะหนีหายหนี้สินรุงรังพ้นตัวนะคะไร้คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือข้าวสารไม่มีกรอกหม้ออดมื้อกินมื้อไม่อยากมีชีวิตต่อทุกข์ทรมานหมุนเงินให้คนในบ้านจ่ายอยากมีคู่ชีวิตที่ดีซื่อสัตย์เอาใจนะคะทั้งสายมูและจิตบำบัดทั้งลงนะและล้างพลังงานลบทั้งน้ำมันลูบและให้สตินะคะหมอดูวิกกี้ดิฉันอยู่มากับวงการนี้เกือบสิบปีและมีน้ำมันโยนีที่เด็ดกว่าน้ำมันพรายจำหน่ายก่อนหน้าที่จะมีคนออกมาขายกันอื้อหือตอนนี้นะคะกรรมการสมาคมนักโหราศาสตร์และการพยากรณ์นะคะวิชาโหงวเฮ้งและวิชาการทั้งโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีและการบำบัดจิตจากสถาบัน เอช ไอ เอ และการสะกดจิต past life รวมถึงการย้อนอดีตติดตามฉันได้ที่ช่องไพ่บอกอะไรในนักโหราศาสตร์และหมอดูสุดแซ่บสะกดจิตสะกิดใจได้จ้า
หรือสามเนาะ นี่เลยนะคะสามกองพอ หลังจากสิบแปดบวกแล้วนะคะ เขาจะไปต่อกับคุณหรือเปล่าหนึ่งสองสามนะคะ กองที่หนึ่งนะคะเหมือนเดิมใบนี้เลยนะคะ หลังสิบแปดบวกแล้วนะคะเขาจะยังไปต่อไหมนะคะ แล้วจะไปต่อแล้วเป็นยังไงนะคะ มันจะมีสตอรี่ของมันถูกปะนะคะ หลังสิบแปดบวกแล้วไปต่อไหม ขอเขา vs คุณเลยนะคะ เขานะคะอืม ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นมากับการว่าตอนแรกคิดว่ามันน่าจะ ไม่ได้มีอะไร มันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิด third party หรือว่าแค่นอนคู่นอนหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่พอไปดูคิดๆดูแล้วนะคะ หลังจากที่ได้มี ปฐมอะไรกันสักอย่างนะคะ เขารู้สึกติดใจคุณเฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบอยู่ดีๆก็ติดใจอะนะคะ อยากจะเอาคุณเข้ามาไว้ไว้ในชีวิตเลยนะคะ อืม แต่มันดูเหมือนกับมีอุปสรรคบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็น นิสัยหรือว่า ยังไม่ขึ้นไพ่ครอบดิฉันถือว่าอันนี้เป็นแค่เขาจินตนาการนะ อืมยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายรักตัวเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็เลยแบบ อืมเหมือนว่าต่างคนต่างไม่ให้ความสัมพันธ์ซึ่งไม่ให้ ไม่ให้สัญญาว่าต้องเป็นอะไรกันอะนะคะก็เลยเกิดเป็นความ ไม่แน่ใจว่า ยังไงแล้วมาดูว่าความสัมพันธ์นี้นะคะจะมีสิบแปด หลังสิบแปดบวกแล้วนะคะได้ไปต่อไหมนะคะ Queen Sword นะคะ อืม Eight of Wands Five of Wands โอเคค่ะ ความสัมพันธ์นี้หลังสิบแปดบวกแล้วนะคะ ได้ไปต่ออีกแน่นอนนะคะมันจะมีครั้งต่อๆไปอีกแน่นอนนะคะเพราะว่า เขารู้สึกว่า มัน fulfill แล้วก็มันเติมเต็มมากนะคะโอ้ไพ่สองเหรียญมาการันตี ใต้สำรับเป็นอะไรคะโอ้การันตีอีกนะคะการันตีไปเรื่อยๆนะคะ มันมีคนหนึ่งที่นิ่งมากหรือมีคนที่นิ่งตามไพ่เนี้ยนะคะ ที่ดูไม่ออกว่าคิดอะไรแต่ว่า ชวนไปเดทไปนะคะ เอ่อถึงเวลาเขาเป็นคน control ก็ได้เขาหรือคุณก็ได้นะคะ อืม มี feeling ก็ ฮัลโหลมาอะไรประมาณนี้เลย ไม่มีก็เงียบไป ดูดูจะเป็นคนที่ เอาแต่ใจเนาะ อ่ะมาดูว่าธาตุดินธาตุราศีของคุณก่อนนะคะ กองนี้นะ อ่า มังกรพฤษภกันนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีกุมได้นะคะ อืม โอเค อ่ะ คราวนี้มาดูว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะคะจากไพ่นี้แล้วกัน หลังจากที่มี เอ่อแปดบวกกันแล้วเนี่ยนะคะจะได้ไปต่อไหมในโอกาสข้างหน้าหรือเป็นแค่ เฮ้ยมันไม่โอเคไม่ประทับใจกันมาดูความสัมพันธ์ความรู้สึกของเขาก่อนนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะหลังจากตัดจบ มีการคิดถึงค่ะ ตอนแรกวันนั้นดูเหมือนกับว่า มันให้ความรู้สึกกันเต็มที่มากค่ะ โอ้โห คิดถึงมาก เขาเป็นคนเจ้าชู้สักหน่อยนะ บางทีอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว มีภรรยาอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ อ่า ฝันถึงขนาดที่นอนกับภรรยาหรือว่า กับคู่รักของเขาจริงๆกับฝันถึงคุณนะคะ อ่า มีต่อไหมคะ มีต่อแน่นอนค่ะ มีต่อแน่นอนนะคะ เป็นรอบ อันนี้เป็นแค่รอบปฐมนะคะ ติดใจมากนะคะ บอกให้เลยว่าวางแผนแล้วนะคะ จะแอบไปตอนไหนอะไรยังไงดีนะคะ กังวลอยู่ นะคะ อืม จะแอบไปยังไงนะคะ ตอนนี้เขาติดล็อก อีกคนอยู่นะคะ เขาก็แบบ แล้วมันแค่คิดก็มีชัยกว่าครึ่ง แล้วมีโอกาสจริงไหมคะอ่ะ มาดู โอกาสจริงว่าไงคะ อือหือ ผู้หญิงไฟกันหลายคนมาก ตาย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  มันอาจจะดูนานนิดหนึ่งนะคะ กว่าที่จะมา แต่ว่าคุณก็ครอบครองหัวใจเขาไปแล้ว กว่าที่เขาจะ หนีเบอร์หนึ่งมาได้นะคะ เขาก็กลัวใครสักคนจะมากินคุณไปนะ เขาก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการจับตามองไง มันก็ต้องแอบแอบปะ ดูยากนิดนึงนะ อ่ะ ได้มาแน่นอนนะคะ ได้มาแน่นอน แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ กว่าจะได้ เจอกันก็ สองสัปดาห์ขึ้นไปเลยนะคะ สองสัปดาห์ขึ้นไป อืม เกือบเดือนน่ะนะคะ กว่าจะได้แบบ หลังจากนั้นที่จะได้ไปต่อกันในเรื่องของ สำหรับการพูดคุยนะคะ มีการ ติดต่อมานะคะ คุณก็มีการอ่อย หรือว่าคนที่มาถามก็มีการยั่วยวนเนื่องๆนะคะ ให้เกิดความรู้สึก แน่นอนมีแน่นอนค่ะ แล้วมาแน่นอนนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ อืม ไปต่อทั้งสองกองเลยดีใจด้วยนะคะ อ่ะ มาดูคนกล่องที่สามค่ะ อ่า มาดูซิว่าเป็นชาว ลัคนาใดราศีใดนะคะ กองที่สาม นะคะ อ่า หลังจาก สิบแปด บวกกันแล้วนะคะ เขาจะไปต่อกับคุณไหมนะคะ ถ้าคุณยังไม่คุณถามเผื่ออนาคตไว้ก็ได้นะคะ อ่า มิถุนตุลกุมนะคะ เน้นไปที่ตุลเนาะ อ่า อันนี้เป็น ชาวกุมได้นะคะพฤษภได้นะคะ อ่า กันนะคะ พิจิกได้นะคะ เน้นไปที่ตุลนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เน้นไปที่ตุล นะคะ เน้นไปที่ธาตุลมนะคะ อ่ามาดูซิ story อะไร ใบแรกมา story ความรักเป็นยังไง เขาประทับใจไหมวันนั้นอะประทับใจไหม โอ้โห อย่าง ความลับนี้ ความรักนี้มันเหมือนกับว่ามีข้อเปรียบเทียบนะคะ อืม คุณทำดีกว่าคนเก่าว่างั้นเถอะนะคะ อือหือ มีความรักกันหรอ มีเป็น third party เนาะ มีสิทธิ์ที่จะเป็น ความรักที่ต้องแอบพ่อแม่แอบผู้ปกครองหรือว่าเอ่อมันไม่เหมาะสมเลยเจ้านายลูกน้องที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็คาดหวังกันแต่เรื่องนี้นะคะ จะกินกันลูกเดียวแล้วไม่ทำอย่างอื่นเลยนะคะ อืม โอ้โห เป็นรักในความลับอีกแล้วนะคะ ต้องแอบแอบซ่อนๆ มันเหมือนกับว่า การที่ เจอกันครั้งนั้นนะคะ อาจจะต้องจบลงอะนะคะ จบลง นะคะ เพราะว่า มี อะไรบางอย่างที่ คือตอนแรกเขาต้องคิดว่ามันต้องจบลงก่อนนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่แบบ เป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อนที่ทำให้เกิดความกังวลและไม่กล้าค่ะ กลัวคนอื่นรู้ คนในที่ทำงานรู้ กลัวคนนั้นคนนี้รู้ กลัวภรรยากลัวสามีรู้นะคะ อืม มีไพ่เหรียญขึ้นมานะคะ มีแต่มีความรู้สึกจินตนาการถึงกันตลอดนะคะ อืม เป็นหกนะคะ ก็สิบเป็นสามดาบนะคะ สามดาบ เหมือนจะต้องตัดจากการออกเลยนะคะ เหมือนมีอุปสรรคเยอะมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ มันน่าจะเป็นความบังเอิญก็ได้นะคะ เป็นความบังเอิญนะ คุณก็ได้แต่เศร้านั่งมอง นั่งเหม่อ นั่งรอคอยนะคะ ไม่ใช่เขาไม่ เขา ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่นะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบ มันอยู่ในเป็นรักในจินตนาการ มันเป็นไปไม่ได้มากมาย หรือบางคู่แค่จินตนาการถึงกันก็ว่าได้นะคะ ยังไม่ได้เริ่มก็ได้นะคะ อันนี้เป็นบอกเลยนะคะว่า โหรักนี่อุปสรรคเยอะมากค่ะ มี มันเป็นรักในความลับที่เป็นไป ได้ยากได้แต่ฝันได้แต่คิดได้แต่จินเลยนะคะสำหรับชาวกองที่สามวันนี้หมอดูวิกกี้ต้องลาไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยขอบคุณและสวัสดีค่ะ แชร์ให้เพื่อนด้วยก็ได้นะ